จ้า ไปหาผักกันเด้อพี่น้องบัด หาผักกระถินก่อนจ้า มากิน แซ่บบ่ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ตาแซ่บ นวลเข้ากันหน่อไม้อ่อนๆ พี่น้อง ซุปได้หลายเฮาก็เอาไว้ถ้ากิน ก็ใส่ตู้เย็นไว้นะจ๊ะเนาะ อยาก มันสิเผ็ดจ้า เฮ็ดต่อก็สิ เสนอ สากแค่ต่อบัด โอ้ นี่ <laughs> สวัสดีจ้า คลิปนี้ยายต่อก็สิมาซุปหน่อไม้จ้า หลังจากที่อูแล้วนะจ้า เก็บตะไคร้ออกก่อนจ้า ยายต่อได้จ้า เรียบร้อยจ้า ซุปหน่อไม้บ้านเฮาพี่น้อง นี่แม่นพริกจ้า พริกขั่วจ้า พริกขั่ว บ่ใส่หลายดอกเนาะพี่น้อง มันเผ็ด ซุปหน่อไม้บ้านเฮา จ้า หอมไปแล้วนะจ๊ะเนาะ คลิปนี้ก็มีส่ำนี้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้าที่รับชม ได้จ้า เรียบร้อยจ้า ซุปหน่อไม้บ้านเฮาพี่น้อง ยามใดก็ตักมากินจ้า จั่งบ่เสีย กินได้มื้อสองมื้อพุ้นล่ะ สองมื้อสามมื้อพุ้นล่ะ กินบ่อันนี้ ผักบ้านเฮานะจ๊ะเนาะ ผักที่ยายต่อปลูกไว้นะจ๊ะ ผักที่ยายต่อปลูกไว้จ้า หอมจ้ะ ขาดบ่ได้พี่น้อง ซุปหน่อไม้นี่ขาดงาบ่ได้เลยจ้ะ อันนี้ก็แม่นน้ำปลาร้าจ้ะ น้ำปลาร้าใส่ลงไป นวลเข้ากันหน่อไม้อ่อนๆ พี่น้อง ซุปได้หลายเฮาก็เอาไว้ถ้ากิน ก็ใส่ตู้เย็นไว้นะจ๊ะเนาะ อยากนะจ๊ะเนาะ คลิปนี้ก็มีส่ำนี้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้าที่รับชม แซ่บขนาดเลย แซ่บขนาดเลยจ้ะ กินได้เลยจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เคียงซุป พี่น้องบ่เห็นฮอดสากฮะ ยายต่อสิอันกันเด้อจ้ะ สิซุปหน่อไม้กันเด้อจ้ะ บัด กล้องก็ได้ ผักบ้านเฮานะจ๊ะเนาะ ผักที่ยายต่อปลูกไว้นะจ๊ะ ผักที่ยายต่อปลูกไว้จ้า แบบนี้แหละพี่น้อง ใส่หอมแดง ใส่น้ำปลาร้าเนาะ ใส่งาจ้ะ ใส่งาหลายๆ ใส่จะกินเฮา กล้องพี่น้องเบิ่งกันจ้ะ ซุปหน่อไม้ยายต่อจะซุปหน่อไม้ นี่แม่นพริกจ้ะ พริกขั่วจ้ะ พริกขั่ว บ่ใส่หลายดอกเนาะพี่น้อง มันเผ็ด ขาดบ่ได้ก็แม่นผงนัว จ้ะผงนัวใส่ลงไป โดยเฉพาะหอมจ้ะอันนี้แล้วนะจ๊ะเนาะ คลิปนี้ก็มีส่ำนี้ด้วยจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าที่รับชมไปแล้วนี่จะซุปหน่อไม้ก่อน นี่ก็ซุปหน่อไม้บ้านเฮาจ้ะเป็นไดนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะเคียงซุป ซิมก่อนเด้อจ้ะซิมก่อนยายต่อซิมก่อนเด้อไปแล้วนี่จะซุปหน่อไม้ก่อน นี่ก็ซุปหน่อไม้บ้านเฮาจ้ะ กล่องพี่น้องเบิ่งกันจ้ะซุปหน่อไม้ยายต่อจะซุปมายามใดก็ตักมากินจ้ะ จังบ่เสีย กินได้มื้อสองมื้อพุ่นล่ะสองมื้อสามมื้อพุ่นล่ะกินบ่อันแซ่บขนาดเลย มีใบผักแป้นใบขิงจ้ะ กับหอมแดงจ้ะ จ้ะ ไปหาผักกันเด้อพี่น้องบัด หาผักกฐินก่อนจ้ามากิน แซ่บบ่เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องตาแซ่บ เสร็จเรียบร้อยจ้ะเสร็จเรียบร้อย ยายต่อกับสิเทเด้อบัด จ้ะซุปหน่อไม้ยามใดก็ตักมากินจ้ะ จังบ่เสีย กินได้มื้อสองมื้อพุ่นล่ะสองมื้อสามมื้อพุ่นล่ะกินบ่อัน จ้า ไปหาผักกันเด้อพี่น้องบัด หาผักกฐินก่อนจ้ามากิน แซ่บบ่เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องตาแซ่บผักบ้านเฮานะจ๊ะเนาะผักที่ยายต่อปลูกไว้นะจ๊ะ ผักที่ยายต่อปลูกไว้ จ้า แซ่บขนาดเลย แซ่บขนาดเลย ขาดบ่ได้ก็แม่นผงนัว จ้ะผงนัวใส่ลงไป โดยเฉพาะหอมจ้ะอันนี้แล้วนะจ๊ะเนาะ คลิปนี้ก็มีส่ำนี้ด้วยจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าที่รับชม ซุปหน่อไม้บ้านเฮา จ้า หอมเป็น ซุปหน่อไม้บ้านเฮา จ้า หอมเป็นมีใบผักแป้น ใบขิงจ้ะ กับหอมแดงจ้ะ พี่น้องบ่เห็นหอดสากฮะ เฮ็ดต่อสิอันกันเด้อจ้ะสิซุปหน่อไม้กันเด้อจ้ะบัด กล่องก็ได้ มันสิเผ็ดจ้ะเฮ็ดต่อก็สิ เสนอสากแม่ต่อบัด โอ้นี่ <laughs> แบบนี้แหละพี่น้อง ใส่หอมแดงใส่น้ำปลาร้าเนาะ ใส่ง่าจ้ะใส่ง่าได้หลายใส่จะกินเฮา ผักบ้านเฮานะจ๊ะเนาะผักที่ยายตอปลูกไว้นะจ๊ะ ผักที่ยายตอปลูกไว้ จ้ะ ก็สิอูจ้ะ หน่อไม้อ่อนๆนี่จ้ะหน่อไม้อ่อนๆโอ้ใหม่ๆจ้ะ โอ้ หนักกล่อง ก็สิอูจ้ะ หน่อไม้อ่อนๆนี่จ้ะหน่อไม้อ่อนๆโอ้ใหม่ๆจ้ะ โอ้ หนักกล่อง ก็สิอูจ้ะ หน่อไม้อ่อนๆนี่จ้ะหน่อไม้อ่อนๆโอ้ใหม่ๆจ้ะ โอ้ หนักกล่อง เป็นอะไรจ้ะ เรียบร้อยจ้าซุปหน่อไม้บ้านเฮาพี่น้อง ซุปหน่อไม้บ้านเฮา หอมเป็น เสร็จเรียบร้อยจ้ะเสร็จเรียบร้อย แค่ต่อกับสิเทเด้อบาด จ้ะซุปหน่อไม้ กล่องพี่น้องเบิ่งกันจ้ะซุปหน่อไม้ว่าต่อจะซุปไม้ก็สิอูจ้ะ หน่อไม้อ่อนๆนี่จ้ะหน่อไม้อ่อนๆโอ้ใหม่ๆจ้ะ โอ้ หนักกล่อง แซ่บขนาดเลย เครื่องซุปยายต่อเนาะ จ้ะ ง่าจ้ะนี่ง่าคั่ว ขาดบ่ได้ก็แม่นผงนัว จ้ะผงนัวใส่ลงไป โดยเฉพาะหอมจ้ะอันนี้ ใส่ใบแมงลักน้ำจะหอมหอม หน่อไม้อ่อนๆจ้ะ ซุปได้หลาย มันสิเผ็ดจ้ะเฮ็ดต่อก็สิ เสนอสากแม่ต่อบัด โอ้นี่ <laughs> ขาดบ่ได้ก็แม่นผงนัว จ้ะผงนัวใส่ลงไป โดยเฉพาะหอมจ้ะอันนี้ยามใดก็ตักมากินจ้ะ จังบ่เสีย กินได้มื้อสองมื้อพุ่นล่ะสองมื้อสามมื้อพุ่นล่ะกินบ่อันนี้ พี่น้องบ่เห็นหอดสากฮะ เฮ็ดต่อสิอันกันเด้อจ้ะสิซุปหน่อไม้กันเด้อจ้ะบัด กล้องก็ได้ มันสิเผ็ดจ้ะ ยายต่อก็สิ เสนอสากยายต่อบัด โอ้ นี่ <laughs> อันตรายจ้ะ เรียบร้อยจ้า ซุปหน่อไม้บ้านเฮาพี่น้อง พี่น้องเอ้ย บ่เห็นฮอดสาก ฮะ ยายต่อสิอันก่อนเด้อจ้ะ สิซุปหน่อไม้ก่อนเด้อจ้ะบัด กล้องก็ได้ แซ่บขนาดเลยจ้ะ ใช่ ใส่น้ำปลาร้าแล้วก็ใส่ผงนัวนะจ๊ะเนาะ ซิมก่อนเด้อจ้ะ ซิมก่อน ยายต่อซิมก่อนเด้อ ผักบ้านเฮานะจ๊ะเนาะ ผักที่ยายต่อปลูกไว้นะจ๊ะ ผักที่ยายต่อปลูกไว้